สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่า อดีตชาติของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ใน topic นี้นะคะ จะเป็น topic เพื่อความบันเทิงนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูดวงกันใน topic อดีตชาติของคนกองที่หนึ่งนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณเป็นคนที่ขยันมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ขยันในในการทำมาหากิน ขยันทำมาค้าขาย เก็บเงินเก่งนะคะ เป็นนักแสวงหาโอกาสทางการเงินเสมอนะคะ คุณเป็นนักวางแผนนะคะ แล้วก็เป็นนักวางแผนที่เก่งมากๆนะคะ เป็นบุคคลที่มีหัวคิดทางการค้าที่ล้ำสมัยนะคะ เป็นไปได้ว่าอดีตชาติของคุณอาจจะเคยเป็นพ่อค้าหรือแม่ค้ามาก่อน ซึ่งถ้าหากเทียบในปัจจุบันแล้วนะคะ ก็คงจะเป็นเฒ่าแก่หรือนักธุรกิจนะคะ อดีตชาติของคุณนะคะ ค่อนข้างลุยแหลกอยู่เหมือนกัน การที่คุณจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่า ปักหลักทำการค้าในเขตใดๆแล้วนะคะคุณจะคิดพิจารณาถี่ถ้วนแล้วว่า ถ้าหากลงทุนตรงนี้แล้วจะได้กำไรขาดทุน หรือว่าส่งผลยังไงต่อสินค้าแล้วก็ชีวิตของคุณบ้างอะค่ะ บางคนนะคะในอดีตชาติ คุณอาจจะเคยสร้างบุญด้วยการบริจาคเงินเพื่อสร้างวัดนะคะ หรือว่าสร้างโบราณสถานต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นช่างก่อสร้างโบราณสถานต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ ในระหว่างเส้นทางชีวิตของคุณนะคะ มีอุปสรรคมากมายเลยเข้ามานับครั้งไม่ถ้วนเลย แต่คุณก็ไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้มันเหมือนกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าในเส้นทางการประกอบอาชีพของคุณนะคะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าการที่จะเข้าไปปักหลักในเขตใดเขตหนึ่งแล้วนะคะ คุณเองก็ต้องโดนกดดันจากสถานการณ์ต่างๆ จากคนที่อยู่ในเขตนั้นต่างๆนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็เปรียบเสมือนนักลงทุนต่างชาติอะค่ะ ที่เข้ามาลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ คุณก็เลยโดนกดดันจากสถานการณ์ต่างๆมากมายนะคะ จนแทบจะขยับตัวทำอะไรมากไม่ได้เลยนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ คุณก็สามารถเอาชนะกับอุปสรรคนั้นๆลงไปได้นะคะ คุณใช้ความนิ่ง ความสุขุมของคุณนะคะ และคุณก็ตระหนักรู้ว่าเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาแบบนี้ ควรที่จะต้องรับมือหรือปรับกลยุทธ์ในการทำมาค้าขายอย่างไรบ้างนะคะ คุณเป็นคนมุ่งมั่นนะคะ เป็นคนที่มีความเพียรพยายามมากๆ หากคิดที่จะทำอะไรแล้วนะคะ จะลงมือทำให้สำเร็จให้จงได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ และความสามารถของคุณนะคะ คนอื่นเขาก็เห็นแล้วก็รับรู้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ชื่นชมในการทำงานของคุณมากๆเลยนะคะ ในขณะที่ ถ้าหากประเทศนั้นๆนะคะ ที่คุณอาศัยอยู่หรือว่าทำการค้าอยู่นะคะ เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจหรือว่าทางการเงินนะคะ และมีประชาชนจำนวนมากที่กำลังจมอยู่กับความทุกข์นะคะ อยู่อย่างสิ้นหวังในแต่ละวันนะคะ คุณจะเป็นคนที่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ จนสามารถสร้างฐานะความมั่นคงให้กับตัวคุณและคนในครอบครัวได้เลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ที่แม่หมอต้องย้ำถึงเรื่องอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายในอดีตชาติของคุณกองที่หนึ่งอะค่ะ เพราะว่าแม่หมอทำนายจากหน้าไพ่อะค่ะ คือส่วนใหญ่แล้วจะมีลักษณะเป็นพ่อค้ามากกว่า แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นในเรื่องของนักก่อสร้างอะค่ะ ซึ่งลักษณะนิสัยหรืออาชีพที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็อาจจะส่งผลในชาติปัจจุบันของคุณก็ได้นะคะ สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ คือต้องบอกว่าในไพ่กองที่หนึ่งอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วไพ่จะ มีแค่ลักษณะแล้วก็อาชีพที่เด่นๆเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ ถือว่าจางมากๆนะคะ แต่แม่หมอก็รวมไปกันกับคำว่าครอบครัวแล้วกันนะคะ ก็ถือว่ากองนี้ก็ค่อนข้างมีครบเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นงานเงินหรือว่ารักนะคะ แต่ว่าความรักเนี่ยอาจจะจางลงไปหน่อย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมด้วยนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอนะคะ เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่หมอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าอดีตชาติของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ก็เป็น topic ที่สนุกสนุกนะคะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าอดีตชาติของคนที่เลือกไพ่กองที่สองเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองนะคะ อดีตชาติของคุณเคยเกิดเป็นนักบวช เป็นผู้นำทางศาสนาหรือจิตวิญญาณนะคะ บางท่านเนี่ยมีลักษณะของความเป็นครูผู้ให้นะคะ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ บางท่านนะคะอาจจะเป็นตุลาการหรือคนที่คอยพิพากษาความยุติธรรมให้กับทุกคน ทุกคนโดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบสั่งสอนหรือว่าชอบแนะนำคนที่กำลังหลงผิด คนที่กำลังมีจิตใจหม่นมัวและเศร้าหมองนะคะ และคุณนะคะก็ทำให้เขาเหล่านั้นนะคะ กลับมามีกำลังใจในการต่อสู้กับเส้นทางชีวิตของตัวเองต่อไปในทางที่ถูกต้องนะคะ คุณเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ รักความยุติธรรมมาก เป็นไปได้ว่าบางท่านอาจมีหน้าที่ที่ต้องตัดสินโทษให้กับคนที่ทำผิดและไม่ได้ทำผิดเช่นเดียวกันนะคะ โดยให้ความยุติธรรมกับทุกๆฝ่ายนะคะ คนที่เข้ามาเลือกไพ่ในกองนี้นะคะ ในอดีตชาติคุณเป็นคนที่สะสมบุญบารมีทางโลกมนุษย์ไว้มากเลยทีเดียวค่ะ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากนะคะ อาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งใหญ่โตนะคะ ในสมัยอดีตเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังบวกในตัวเองมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็งมากๆนะคะ ในอดีตชาติคุณค่อนข้างที่จะมีภาระหน้าที่ในเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีบริวารอยู่รอบตัวเลยนะคะ มีข้าราชบริพารนะคะ และบริวารเหล่านั้นนะคะ เขาให้ความเคารพและก็นับถือคุณมากๆนะคะ ในอดีตอะค่ะ คุณไม่ใช่คนประเภทที่ว่าให้ลูกน้องทำงานแล้วตัวเองต้องเอาหน้านะคะ คุณจะไม่ใช่คนแบบนั้น และคุณก็ไม่ชอบคนประเภทนี้ด้วยนะคะ คุณไม่ชอบคนประจบประแจงนะคะ คุณชอบคนที่มีลักษณะนิสัยตรงไปตรงมาแบบคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินมากนะคะ ในทางกลับกันนะคะ คุณกลับต้องผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ ในอดีตคุณอาจจะเคยโดนคนรักหักหลังนะคะ นั่นเพราะว่าคุณเชื่อใจแล้วก็มั่นใจในเรื่องของความรักมากนะคะ เวลาที่คุณรักใครแล้วนะคะ คุณจะทุ่มเทให้เขาหมดทั้งหัวใจนะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำสุดนะคะ ถ้าให้ใจใครก็จะให้ไปทั้งใจ ไม่คิดจะเผื่อใจนะคะ มันทำให้ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ คุณจะต้องพบเจอกับความผิดหวัง แล้วมันทำให้คุณได้รับบทเรียนราคาแพงในเรื่องของความรักเลยนะคะ คุณไม่เจ้าชู้นะคะ เป็นคนซื่อสัตย์กับความรักมาก รักเดียวใจเดียวนะคะ ไม่เคยคิดที่จะนอกลู่นอกทางไปทางไหนนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีตำแหน่งใหญ่โตนะคะ แต่คุณก็ ไม่ได้มีปฏิปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไปทั่วค่ะ ถ้าคุณมีใครแล้วคุณจะมีแค่คนเดียวอะค่ะ แล้วพอคุณได้รับบทเรียนราคาแพงในเรื่องของความรักอะค่ะ มันยากนะคะ กว่าที่จะทำให้คุณเปิดใจรับคนอื่นเข้ามานะคะ ยิ่งถ้าเทียบกันสมัยนั้นก็คือเรื่องเทคโนโลยีคือมันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะเปิดรับใครคนใหม่เข้ามาเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักอะค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ คุณจะต้องใช้เวลามากพอสมควรเหมือนกันกว่าที่จะได้พบกับรักดีๆนะคะ และท้ายที่สุดนะคะ คุณก็ได้พบความรักที่มันดีๆนะคะ และความรักครั้งท้ายที่สุดของคุณนะคะ เป็นรักที่คุณและเขาจับมือกันไปจนแก่เฒ่านะคะ จนผ่านอุปสรรคเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะ ท้ายสุดๆเลยนะคะ คุณก็มีพร้อมทุกอย่างทั้งงานเงินความรักนะคะ ครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมานี้นะคะ อาจจะส่งผลกับชาติปัจจุบันก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก ลักษณะนิสัยส่วนตัวนะคะ ในสำหรับบางท่านนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกท่านเลยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอนะคะ เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างและอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่หมอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่า อดีตชาติของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ใน topic นี้นะคะ จะเป็น topic เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าอดีตชาติของคนกองที่สามนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะคะ อดีตชาติของคุณเคยเป็นคนที่คอยบำบัดความทุกข์ให้ความช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากความเจ็บปวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกายทางใจนะคะ บางคนอาจจะเกิดเคยเกิดเป็นแพทย์พยาบาลครูนะคะ หรืออาจจะได้รับราชการในสมัยนั้นนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่สร้างทานบารมีให้กับโลกมนุษย์มากเช่นเดียวกันนะคะ ทานในที่นี้หมายถึงการให้คำปรึกษา การให้คำแนะนำ การชี้แนะแนวทางแสงสว่างให้กับผู้คนนะคะแต่ก่อนที่คุณจะได้ประกอบอาชีพดังกล่าวนะคะ คุณก็จะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดนะคะ บางคนอาจจะสูญเสียคนรัก คนในครอบครัวนะคะ หรือว่าคนรักแล้วก็คนในครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพนะคะ มันเลยเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ คือมันเกิดความกดดันมากๆนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปอะค่ะ คุณก็เลยต้องการที่จะศึกษาศาสตร์ที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาผู้คนให้หายจากอาการเจ็บป่วยด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพื่อนำมารักษาคนรัก และก็คนในครอบครัวของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำนะคะ ชอบความท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่หากล้มลงไปแล้วนะคะ คุณก็จะสามารถลุกขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ คุณเป็นคนที่มีคนรักคนเอ็นดูมากมายนะคะ มีผลงานให้ประชาชนและผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเห็นเป็นที่ประจักษ์นะคะ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ และมักจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่อยู่เสมอนะคะ คุณเป็นคนที่มีฐานะทางด้านการงานและก็การเงินที่มั่นคงมากนะคะ เรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะเพอร์เฟกต์เลยไม่ลำบากเลยนะคะ ในอดีตนะคะ คุณเป็นคนที่มีครอบครัวที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วแหละ และเมื่อคุณมีความรักนะคะ คุณกับคนรักก็จะเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ คุณเป็นคนเก่งมากนะคะ ชอบที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเองอยู่เสมอนะคะ บางท่านอาจจะเป็นผู้นำทางพิธีกรรม ศาสนาและจิตวิญญาณของหมู่บ้านนั้นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่นำแสงสว่างมาสู่ผู้คนนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีจุดเปลี่ยนของชีวิต จนท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ คุณก็หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมนะคะ ละจากทางโลกนะคะ เดินตามรอยพระพุทธเจ้าไปเลยก็ได้ก็มี บางคนนะคะ เป็นคนที่รักสันโดษ ไม่ชอบวุ่นวายกับใครนะคะ ชอบที่จะใช้ความคิด หรือใช้ชีวิตอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ ปลงกับชีวิตอยู่เหมือนกัน คือบางทีอะค่ะ คุณก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงมือสร้างมาด้วยตัวเอง สักวันหนึ่งมันก็ต้องจางหาย จางหายไปตามกาลเวลาของมันนะคะ ไม่มีอะไรที่มันอยู่จีรังยั่งยืนนะคะ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เอาติดตัวไปได้ก็คือบุญกับบาปเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าคุณเป็นคนที่ปลงกับชีวิตเหมือนกันนะคะ ในอดีตชาตินะคะ บางคนก็เคยเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วล่ะค่ะ บางคนเคยเกิดมาในครอบครัวเดิมแล้วก็มีนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมานี้นะคะ อาจจะส่งผลกับปัจจุบันชาติของคุณสำหรับบางท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินรักลักษณะนิสัยส่วนตัวนะคะ ก็จะส่งผลมาถึงปัจจุบันเหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกท่านนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะคะ เป็น topic ที่ดูด้วยความบันเทิงนะคะ ก็ย้ำนะคะ การดูดวงของช่องแม่หมอนะคะ เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องแม่หมอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ